สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเก็บแรดิชนะครับผม ครับแรดิชเอ่อเป็นพืชที่ปลูกได้ทุกฤดู แล้วก็สามารถ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยนะครับผม แรดิชจัดอยู่ในกลุ่มพืชพวกผักกาดนะครับ ไม่ใช่กลุ่มพวกแครอทหรือว่าหัวไชเท้านะครับ ผมก็เข้าใจผิดมาตลอดว่ามันเป็นหัวเหมือนกันเนาะนึกว่าจะอยู่ในกลุ่มของพวก เอ่อผักพวกแครอทหรือว่าหัวไชเท้านะครับ วันนี้แปลงผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะปลูกแซมแซมกับผักสลัดนะครับผมแรดิชมีคุณสมบัติก็คือลักษณะกลมนะครับ หัวสีแดงอมชมพูนะครับ ซึ่งสามารถสวยมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปแต่งจาน หรือว่าเอาใส่กับพวกสลัดได้นะครับ สามารถรับประทานสดนะครับ คุณค่าทางอาหารก็คือมีแคลเซียมสูงนะครับผม มีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีฟอสฟอรัสนะครับ แต่ไม่มีวิตามินเลยนะครับ อย่างนั้นก็คือว่าเราผมเคยดูคลิปหนึ่งอะครับเอ่อพวกแรดิชนะเขาเอาหัวไปดอง แล้วก็เอา ตัวใบของเขาเนี่ยครับ เอาตัวใบของเขานี้ไป ไปทำพวกเอ่อเป็นผัดนะครับ แล้วก็มีแบบผัดกิมจิอะไรประมาณเนี้ยครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ที่จริงวันนี้หัวมันก็พร้อมที่จะให้เก็บแล้วนะครับ ดูนะครับ คือนางสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วเราก็มาช่วยกันเก็บเลยนะครับ หัวสวยมากเลยครับ โตๆทั้งนั้นเลย ให้ดู สวยมากเลยครับ ปลูกง่ายด้วยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีปลูกด้วยนะครับ ตอนนี้ขอเก็บก่อน อันไหนที่ยังไม่โตเราก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอมันโตแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เก็บตอนที่เขาสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวตัวผิวเขาจะแตกนะครับผม แล้วก็ทำให้รสชาติเปลี่ยนนิดนึงนะครับ คุณภาพก็อาจจะไม่เต็มร้อย โตมาก หัวเล็กๆเราก็เอาดินกลบไว้ก่อนนะครับ ให้เขาสร้างหัวเพิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีนึงครับ หลังจากที่เราเก็บแรดิช เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการปลูกแบบง่ายๆนะครับ จะมีอยู่สามวิธีด้วยกันนะครับ แล้วแต่ว่าทุกท่านจะเอาไปใช้แบบไหนได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาปลูกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป ล้างและเก็บทำความสะอาดแรดิชกันต่อนะครับ ครับ ง่ายๆเลยครับ ครั้งแรกคือแปลงแบบนี้ผมจะปลูกผักสลัดไปก่อนใช่ไหมครับ แล้วผมจะเหลือไว้แถวหนึ่งนะครับ สำหรับการปลูกแรดิช ให้ใช้ในร้านที่ผมเปิดร้านกาแฟหลงฟาร์มคาเฟ่อยู่นะครับ โดยง่ายๆคือ ในรอบการปลูกหนึ่งครั้ง ผมจะปลูกแรดิชหนึ่งครั้งด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อให้มันสามารถเอ่อนำมาใช้ในร้านอาหารได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอนนะครับ ก่อนอื่นครับทำแปลงขึ้นมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วมีพื้นที่เหลือตรงไหนเราก็ปลูกตรงนั้นได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ที่จริงไม่มีอะไรก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมอ่ะใช้ไม้หนึ่งอันก็แล้วกันนะครับ ขีดเป็นร่องเลยครับ ขีดเป็นร่องตามที่เราต้องการเลยนะครับ ขีดแบบนี้ครับ ยาวไปเลยนะครับ ถ้าจะให้สุดแปลงเลยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ขอสาธิตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาเม็ดแรดิชที่เรา สั่งซื้อหรือว่าหาซื้อได้ตามร้านเกษตร หรือว่าในเว็บไซต์ที่เราติดตามอยู่ได้เลยนะครับผมถ้าสนใจก็ inbox มาถามได้นะครับ ว่าซื้อจากที่ไหนได้นะครับผม พอขีดแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็เอาเม็ด เมล็ดแรดิชมาเลยนะครับ แล้วคุณก็หว่านไปเลยนะครับ ให้ให้ความห่างมันอยู่ห่างกันประมาณสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวตัวเขาไม่ได้แย่งอาหารกันนะครับ ปลูกง่ายมากครับ คือแบบนี้เสร็จแล้วครับผมง่ายไหมวิธีแรกครับปลูกบนแปลงผักได้เลย ปลูกเสร็จรดน้ำเดี๋ยวดินมันจะไปกลบเองนะครับกลบโดยที่แบบไม่ลึกไปไม่หนาไปนะครับทำให้ต้นอ่อนของเขาสามารถแทงดินออกมาง่ายนะครับแล้วก็หัวเขาก็สามารถสร้างสร้างหัวได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันเลยครับว่าจะปลูกแบบไหนครับ ไปกันเลย ที่สวนมีเจ้าหอมเงินหอมทองด้วยนะครับ ตัวนี้เราเลี้ยงไว้เพื่อเก็บมูลเข้ามาทำปุ๋ยหมักนะครับ ฟาร์มเราเป็นเอ่อเป็นฟาร์มผักออร์แกนิกนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีในการปลูกผักครั้งนี้นะครับ เราจะใช้มูลสัตว์มาหมักดินแล้วก็มาปรุงดินเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันว่างเดี๋ยวผมทำสอนทำน้ำหมักสูตรต่างๆนะครับ แต่วันนี้เรามาปลูกแรดิชแบบที่สองกันเลยครับ ครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ คือเรามีกระถางเก่าๆไม่ค่อยใช้นะครับ ผมจะปลูกผักสลัดไว้ตรงนี้นะครับ แต่เราจะเปลี่ยนดินคราวนี้เราจะมาปลูกแรดิชแทนนะครับ ผมเพื่อเป็นตัวโชว์ไว้ในหน้าบ้านเรานะครับผม ง่ายๆเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อันนี้ผมจะปลูกสามแถวนะครับ เขาคงไม่ได้แย่งอาหารกันนะครับ แบบนี้นะครับ ขีดสามเส้นเลยนะครับ แล้วก็เอาเมล็ด หว่านทีละเม็ดเมล็ดนะครับ ให้เขาอยู่ระยะห่างที่พอเหมาะนะครับ เพื่อที่จะให้เขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับ วันนี้เขาปลูกง่ายจริงๆครับ ส่วนรสชาติของเขาเป็นยังไงเหรอครับ จะออกแบบคล้ายๆหัวไชเท้านิดนึงนะครับ ถ้าคนชอบหัวไชเท้ากินกับพวกปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยอร่อยเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะเอาทานในส้มตำหรือว่ากับน้ำพริกบ้านเราก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นพืชอายุสั้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันเราก็เก็บได้เลยนะครับผม ไม่นานครับ ผมก็เลยต้องเอามาปลูกพร้อมกับการปลูกผักสลัดของผมนะครับ คือผักสลัดผมเพาะไว้ สิบห้า วัน แล้วผมเอาไปลงแปลงอีก สามสิบ วันใช่ไหมครับ ดังนั้นก็คือพอใกล้ สามสิบ วันเราก็สามารถเก็บพร้อมเขาได้เลยนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ แบบที่สองครับ แบบกระถางนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่เล็กๆ ก็สามารถพรวนดินแล้วก็เอามาปลูกได้ง่ายดายมากเลยนะครับ แรดิชครับ เรามาดูวิธีที่สามเลยนะครับผม ง่ายๆมากเลยครับ ไม่ต้องไปไหนเลยครับ ต่อเลยนะครับ ปลูกในกระถางแบบนี้ครับ เพื่อที่จะเอาไปโชว์หรือว่าจะเอาไปขายได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการยกกระถางไปเลยก็สามารถทำไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้สองกระถางนะครับ เพื่อเป็นการสาธิตนะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็เจาะรูนิดนึงนะครับ ให้เขาลงไปก่อน ผมจะหว่านสี่เม็ดนะครับ หนึ่งกระถางก็ประมาณสี่เม็ด พอไหวอยู่นะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ แรดิชเป็นอะไรที่ปลูกง่าย น่ารับประทานนะครับ สามารถเอามาแต่งเติมสีสันให้จานผักสลัดเราหรือว่ามื้ออาหารสุดหรูของเราได้นะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการทำอาหารจากแรดิชนะครับ เสร็จแล้วครับ วิธีที่สามนะครับ ใครชอบแบบไหน สามารถปลูกแปลงใหญ่หรือในกระถางใหญ่แบบนี้หรือว่ากระถางแบบนี้นะครับ เอ่อเราไม่ต้องมีพื้นที่ที่เยอะเลยนะครับ เรามีพื้นที่เล็กน้อยเราก็สามารถปลูกแรดิชได้นะครับ เอาไว้ใช้รับประทานหรือว่าเอาไว้แต่งจานอาหารให้ดูหรูได้นะครับ แบบง่ายๆ แล้วยังไงเดี๋ยวผมพาไปล้างหัวแรดิชอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเลยครับ ครับ หลังจากที่ไปล้างหัวแรดิชมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บรักษากันยังไงให้ใช้ได้นานนะครับผม ก่อนอื่นทุกคนต้องมีคำถามว่าทำไมล้างแล้วทำไมไม่เด็ดตรงตัวใบมันออกนะครับ ถ้าผมตัดออกผมก็ไม่มีอะไรเล่นนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามามาเตรียมถุงใส่ก่อนนะครับ นำกระดาษทิชชู่ในบ้านนะครับ มารองก้นไว้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัดเลยครับ จะสะดวกกรรไกรหรือว่าจะสะดวกมีดก็ได้นะครับ ตัดหางเป็นรูปประมาณนี้นะครับ รูปประมาณนี้ครับ เก็บไว้เลยครับ ถ้าเราจะเอามาใช้เราก็เอามาใช้ทีละหนึ่งหัวนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดอีกทีแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเก็บรักษาได้นานหนึ่งเดือนถึงสองเดือนได้เลยนะครับ ถ้าเราอยู่ในตู้เย็นนะครับ ด้วยความสดใสของมันนะครับ จะทำให้อาหารดูน่ารับประทานมากขึ้น ใครไม่เชื่อก็ลองหาเมล็ดพันธุ์มาปลูกดูนะครับ ปลูกง่ายมาก ครับ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คุณสามารถเอาใบเนี่ยไปให้อาหารสัตว์ได้นะครับ สามารถเอาไปให้ปลาให้วัวหรือว่าสับให้ไก่ให้เป็ดทานได้นะครับ การเก็บรักษานะครับ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ อุณหภูมิปกติเลยครับ แล้วก็ถ้าจะนำมาใช้ก็มาใช้ทีละหนึ่งหัวนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นการเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพราะว่าครั้งแรกก็นึกว่ามันเป็นหัวเหมือนแบบพวกแรดิชหรือว่าแครอท <laughs>